เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมนอกจากคริสต์มาสจะเป็นช่วงเวลาแห่งความรักแล้วนะครับยังจะเป็นช่วงเวลาแห่งของฟรีอีกด้วยครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรับของฟรีกันอีกแล้วนะครับผมนะแม่ของฟรีมากันรัวๆเลยนะครับเอาละครับวิธีการรับครับผมทำอย่างไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้บ๊อบๆกันเลยครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนั้นครับผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับหากกดไลค์แล้วเราไปชมกันเลยครับ เอาเลยครับผม map ที่เราจะมาทำภารกิจรับไอเทมฟรีในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือ The Winter Escape นะครับและตอนนี้ผมอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้ใต้ description นะครับคุณผู้ชมก็กดจอยตามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะภารกิจของเราครับนั่นก็คือการเก็บแถบเชียร์เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือผมมีเทคนิคใหม่มาฝากนะครับเก็บง่ายขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชมไม่ต้องมาเล่นไอซ์สเก็ตแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับผมตามผมมาได้เลยนะครับเราจะไปกันที่ร้านกาแฟนะครับ เอาละครับผมสำหรับวิธีการเก็บแถบเชียร์ที่ดีที่สุดนะครับผมนะนี่เป็นเทคนิคใหม่เลยครับคุณผู้ชมฮะพอคุณผู้ชมมาถึงร้านกาแฟแล้วนะครับก็ให้เราเข้าไปใกล้ๆร้านนะครับกดทำโกโก้ร้อนนะครับผมและคุณผู้ชมก็กดเน็กเน็กเน็กไปเรื่อยๆนะฮะนะหรือว่าจะเลือกอะไรก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเลือกดีกว่าครับมันเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมสังเกตแถบเชียร์ของผมนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะกดเน็กเน็กเน็กไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะ ทำครั้งหนึ่งแถบเชียร์ขึ้นมาเยอะมากคุณผู้ชมครับก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแป๊บเดียวฮะแถบเชียร์ก็จะเต็มนะครับผมนะทำไปจนกว่าจะเต็มเลยครับคุณผู้ชม เต็มแล้วครับผมโอ้โหเป็นการเก็บแถบเชียร์แบบโคตรเร็วเลยครับคุณผู้ชมฮะยังไม่ถึง5นาทีครับผมได้เต็มหลอดแล้วนะครับผมพอคุณผู้ชมเต็มหลอดแล้วใช่ไหมครับก็ให้เราไปที่ร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งต้นไม้เหมือนเดิมเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเข้ามาใกล้ๆตรงนี้นะครับแล้วก็กดคุยนะครับคุณผู้ชมก็จะเลือกอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผมว่าจะเลือกอะไรก็ได้นะครับไม่ได้มีผลกับ quest นะครับมันเป็นแค่ quest ให้เรามาตกแต่งต้นไม้3ครั้งเท่านั้นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมก็กดตกแต่งไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วครับผม1ครั้งนะครับก็ให้เราไปเก็บแถบเชียร์อีก2ครั้งนะครับผมนะพอเก็บเต็มหลอดแล้วก็มาที่ร้านตกแต่งต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวิธีการเก็บแถบเชียร์ก็เหมือนเดิมเลยครับคุณผู้ชมครับเราก็มาทำโกโก้ร้อนแบบนี้นะครับนะพอเต็มหลอดแล้วก็ให้เราไปที่ร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งต้นไม้นะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็ไปคุยครับผมแล้วก็เลือกนะครับตกแต่งต้นไม้นะครับคุณผู้ชม ครั้งที่2นะครับเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับเราต้องตกแต่งต้นไม้3ครั้งนะครับคุณผู้ชมฮะ นี่นะจะเป็นวิธีการฟาร์มที่ดีที่สุดแล้วฮะสำหรับการเก็บแถบเชียร์นะตอนนี้นะครับผมเอาเลยครับเต็มหลอดแล้ว โอเคครบ3รอบแล้วครับคุณผู้ชมฮะทีนี้มันก็จะมี quest เด้งขึ้นมาด้านล่างมุมขวาของเรานะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับก็กดรับ quest นะครับเขาก็จะให้เราตามหากล่องของขวัญนะครับผมจำนวน7กล่องนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยทำตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมจะไม่ speed คลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมบางคนอาจจะงงเนาะนะฮะไม่รู้ว่ากล่องของขวัญมันอยู่ตรงไหนนะครับเอาละครับไปกันครับ
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but still you catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you and I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you'd fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
A crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soul of ice. I thought that you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with the fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, now I found the real love, you'll never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very
เรียบร้อยครับผมเก็บครบ 7 กล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมก็กด confirm ไปนะครับผมแล้วของผมก็ bug scoreboard ไม่ยอมหายสักทีนะครับนะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ก็ให้เราย้อนกลับไปดูที่กระเป๋าของเราครับว่าไอเทมที่เรารับมาเมื่อสักครู่นี้เข้ากระเป๋าของเราแล้วหรือยังนะครับ นี่ครับผมสำหรับไอเทมฟรีที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นหมวกไหมพรมโปโลสุดน่ารักใส่ไว้ในยามอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับหัวจะได้อุ่นๆนะครับผมนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ย้อนกลับมาดูที่กระเป๋าของเราแล้วไม่เห็นไอเทมชิ้นนี้หลังจากที่ทำ quest เสร็จเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับไอเทมชิ้นนี้จะเข้ากระเป๋าของเราหลังจากที่เราทำ quest เสร็จประมาณ1ชั่วโมงครับคือคุณผู้ชมต้องรอไปก่อนนะครับมันจะเข้ากระเป๋าของเราให้เองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับแค่รออยู่เฉยๆเนี่ยแหละฮะประมาณชั่วโมงครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับผมนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับของฟรีในคลิปวิดีโอนี้ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าครับและถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย